ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดผลกระทบต่อผู้ที่รับผลกระทบ โดยเฉพาะการเวนคืนที่ดิน เพราะว่าในข้อกำหนดเนี่ย TOR เขียนว่าให้บริษัทเป็นผู้รับเวนคืนที่ดิน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยเราสร้างเขื่อนมาแล้วประมาณเกือบ50 ปี เรามีผู้ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อน ไม่น้อยกว่า 200,000 คนในปัจจุบัน
แต่ระยะยาวที่กำลังคุยกันถึง 3.5 แสนล้าน ไฮไลท์ก็คือ 2 เส้นนี้ นะครับ นี่คือคลองที่เรียกว่า floodway ก็ตามหรือคลองอะไรนะ flood diversion way ก็ตามนะครับ ลองคำนวณดูถ้าต้องเบี่ยงน้ำไป 1,500 ลูกบาศก์เมตร เอาแค่1,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เราต้องใช้คลองที่ว่านี้กว้างประมาณ มากกว่า 100 ถึง 200 เมตรนะฮะ เท่าสนามฟุตบอลนะฮะ เรียงกัน 400 กิโล ดังนั้นพาดผ่านบ้านใครบ้างอะฮะ แล้วคิดเหรอฮะคนตั้งแต่ <laughs> ชัยนาทนะครับ ลงมาถึงเพชรบุรีลงถึงสมุทรสงครามเขาจะยอม มันต้องมีปัญหามั่งแหละใช่ไหมฮะ ติดอยู่แค่กิโลเดียว ก็น้ำก็ไม่ไปแล้ว
ถ้าเราจำได้ก็คือการที่เขากำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเขากำหนดว่าจะต้องมีผลงานไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านบาท ตอนนั้นเลยผมก็ออกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าจริงๆไอ้ก็ไปกำหนด 30,000 ล้านบาทนี่ก็แสดงว่ามันก็มีแต่บริษัทผู้รับเหมาอ่ะพูดง่ายๆนะครับที่จริงหาผู้รับเหมานี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะ ในกระบวนการขั้นตอนตามหลักวิชานี้ผู้รับเหมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายของงานทางวิศวกรรม แต่อันนี้เริ่มต้นมาก็หาผู้รับเหมาเลย
คือแทนที่จะอย่างที่บอกฮะว่าคราวที่แล้วคุณบริหารจัดการเขื่อนไม่ดี แทนที่จะแก้ด้วยซอฟต์แวร์คือไปบริหารให้มันดี คุณบอกว่างั้นคุณก็สร้างเขื่อนเพิ่มสิ ส่วนไอ้แบบเดิมเนี่ยไม่พูดถึงนะฮะเหมือนกับบอกว่า รถยนต์มันเสียที่อะไหล่ไม่กี่ชิ้นเปลี่ยนอะไหล่เดี๋ยวมันถูกไปฮะมันต้องสร้างซื้อรถใหม่นะฮะอันนี้คือแผนของเขา แล้วมันก็ต้องไล่มาด้วยการเวนคืนที่มากมาย
เมื่อ ไม่ทำประชาพิจารณ์เนี่ยประชาชนย่อมไม่รู้ว่า อะไรที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนในประเทศนี้นะครับ แต่ในขณะนี้พอจะเห็นภาพแล้วนะครับ ว่ารัฐบาลกำลังเลือกว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคนของรัฐบาล
คุณจะมาใช้พรบร่วมทุนเอกชน มันเหนือรัฐธรรมนูญไม่ได้ครับ รัฐธรรมนูญต้องเหนือสุดครับ กฎหมายทั้งหลายทั้งปวงต้องมาขึ้นต่อ รัฐธรรมนูญต่อบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะฉะนั้นพอเอามาตรา 67 วรรค 2 ทาบลงไปตรงโครงการนี้ก็พินาศหมดแล้วนะครับ แล้วไม่ใช่เพียงแค่นี้ผมเชื่อว่าประชาชนก็ไม่อนุญาตที่จะทำให้ จะให้ทำ อะไรได้ตามอำเภอใจด้วย เพราะฉะนั้น ผมเรียนนะครับ เกิดไม่ได้หรอกนะโครงการนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่วางใจนะครับ มันต้องต่อต้านด้วยครับ ต้องสู้ด้วยครับ